นี่โครงกระดูกอะไรเหรอคะ
กระดูกวาฬบรูด้าจ้ะ
ปลาวาฬเหรอคะ
วาฬจ้ะ ไม่ใช่ปลาวาฬ
แล้วทำไมรูปร่างหน้าตาเหมือนปลาจังเลยเหรอคะ
วาฬเนี่ยมันมีครีบหางแล้วก็ลำตัวมันก็คล้ายๆกับปลาแต่ว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอยู่นานในโลกเนี่ยมาตั้งแต่ สี่สิบห้า ล้านปี
แล้วทำไมโครงกระดูกวาฬถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ก็ชาวบ้านสหกรณ์อยู่ที่โคกขามสมุทรสาครเขาไปขุดพบกระดูกวาฬห่างจากทะเลเนี่ยตั้งประมาณสองกิโลแสดงว่าบริเวณนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นทะเลเลนมันสะสมงอกออกไปเนี่ยแสดงว่าที่อยู่ชายฝั่งทะเลปัจจุบันนี้มันต้องใช้เวลามากกว่าร้อยปี
แล้วสมัยก่อนทะเลบ้านเรามีวาฬอยู่ด้วยเหรอคะ
มีสิอยากจะเห็นตัววาฬไหมล่ะ
อยากค่ะ
ตัวเป็นๆเลยนะวาฬพวกนี้เนี่ยอยู่แถวมหาชัยลุงเนี่ยลองบอกชาวบ้านเขาให้เตรียมเรือไว้แล้วเดี๋ยวเราจะลงเรือไปดูวาฬกันเลยดีไหม
อ้าว อยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอคะ
ไม่ต้องไปไกลหรอกบ้านเรามันก็มี